จับได้เมื่อวานผมก็จับมาก็ไม่มีอะไรจับแล้วก็ล้างมือที่อเมริกาเนี่ยจะแนะนำว่าอย่าจับไม่ใช่เพราะว่ามันมีพิษติดโรคหรือเพราะว่ามันจะกัดเอาอย่าจับเพราะว่ามันก็จะมีเมือกคนแพ้ง่ายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้
ผมยังสอบถามกับอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ภาพยัวเยียเต็มคลองที่แชร์กันนี้คือหนอนตัวแบนนิวกินีเหรอครับ
อันนั้นไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นแม่เพียงค่ะ พวกนั้นจะอาศัยอยู่ในน้ำ แต่ว่าหนอนตัวแบนนิวกินีเนี่ยจะอาศัยอยู่บนบก
คือนิวกินีเขาจะตัวยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เซนติเมตรสีดำมันเลื่อมเหมือนเฉาก๊วย
เขาบอกว่าหนอนตัวแบนนิวกินีนี่เป็นพาหะโรคไข้สมองอักเสบเหรอครับ
แล้วแต่ว่าหนอนตัวแบนตัวนั้นจะมีพยาธิเข้ามาอยู่หรือเปล่า
โรคนี้เป็นโรคที่มีอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วมันเป็นโรคใช้หนูกับใช้หอยโข่งหอยขมเป็นพาหะหนอนนิวกินีเวลามันกินหอยมันก็ไม่ได้ปรุงสุกนะมันก็จะติดไอ้พยาธินี้เข้ามาในตัวเหมือนกัน
การควบคุมประชากรหนอนตัวแบนนิวกินีใช้น้ำร้อนหรือเกลือได้แต่ก็ต้องให้ถูกวิธีด้วย
บางท่านถมเกลือครับตอนนี้เริ่มห่วงจะเกิดดินเค็มเอาเป็นว่าเอาเกลือใส่กระปุกไว้นะครับเจอไอ้เจ้าตัวนี้ก็คีบใส่น้ำร้อนไม่ต้องร้อนมากด้วย ห้าสิบหกสิบ องศาก็ตาย
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
หนอนตัวแบนนิวกินีตอนนี้มีอยู่ในประเทศไทยจริงเป็นปัญหาจริงแต่ว่าไม่ต้องไปวิตกเรื่องสิ่งแวดล้อมจะสำคัญกว่าไม่อยากให้เขาเพิ่มจำนวนจนเข้าไปในป่าแล้วก็จะทำให้ระบบนิเวศเราเสียหาย
ถ้าเราจะแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับหนอนนิวกินีก็อยากจะให้เช็คให้ถูกต้อง ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะทำลายสิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่ใช่หนอนนิวกินีก็ได้